สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง ไอ ที ประจำบ้านทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการเริ่มต้นใช้งาน NAS Synology ดี เอส สี่สองศูนย์ Plus นะครับสำหรับตัวนี้ก็วิธีการใช้งานคล้ายๆกับรุ่นเดิมที่เป็น ดี เอส สองสองศูนย์ Plus นะครับ แต่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่กว่า สามารถใส่ได้ สี่ bay นะครับ รุ่นนี้สามารถดูสเปคตามออนไลน์ได้เลย โดยเบื้องต้นก็สเปคคล้ายกันครับสำหรับตัวสเปคนะครับ มาดูใกล้ๆสักครู่นะครับ มี ซี พี ยู สอง core นะครับ สามารถเพิ่มแรมได้ มี แลน สอง พอร์ต แล้วก็สามารถที่จะรองรับ เอ็ม จุด ทู เอ็น วี เอ็ม อี เป็น Cache ได้นะครับ ตัวนี้มี สี่ bay เป็น High Performance NAS สำหรับองค์กรนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในประกอบไปด้วยกล่องฝั่งนี้เป็นกล่องสายไฟครับ ตัวนี้เป็นกล่องอะแดปเตอร์ซึ่งเป็นสายที่ออกจากอะแดปเตอร์ไปหา NAS นะครับ แล้วก็มีสายแลนมาให้ สอง เส้นนะครับ รวมทั้งน็อตแล้วก็กุญแจนะครับ จะมีตัวกันกระแทกมาให้ NAS อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ในการดึงให้จับแน่นๆครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ หมดแล้วครับ ด้านล่างไม่มีอะไร เขาจะมีการห่อตัวกันรอยเอาไว้นะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นถุงผ้าเป็นบางๆนะครับ ต้องดูว่าขามันอยู่ด้านไหน ค่อยๆยกขึ้น อ่า นี่นะครับ เจอขาแล้ว ขาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ลองดูหมุดตรงนี้นะครับ ก็วางลงไปแบบนี้ อ่า โอเค เบาๆ สำหรับหน้าตาก็ประมาณนี้ดำๆ ออกจะเป็นสี่เหลี่ยมอ้วนๆหน่อย ค่อนข้างจะ square เลยนะครับ หน้าตัด สำหรับตัวฮาร์ดดิสก์ใส่ได้ สี่ ลูกนะครับ มี ยู เอส บี มีไฟสถานะดิสหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ส่วนด้านข้างบริเวณนี้จะเป็นตัวหนังสือ Synology พร้อมโปร่งอากาศเข้าได้ ปกติฝุ่นก็จะมักจะจับตรงนี้แหละครับ เวลาใช้ไปนานๆจะมีฝุ่นเกาะตรงตัวหนังสือ Synology ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า ด้านนี้ก็เหมือนกันนี่นะครับ จะมองเห็นด้านใน ส่วนด้านหน้าก็ฝุ่นเกาะได้ เพราะว่าลมจะเข้าด้านหน้าตรงนี้แหละนะครับ ด้านหลังมีสายไฟเข้าตรงนี้ มีที่ล็อกฝั่งขวา แล้วก็พอร์ตแลนสองฝั่งเป็นแลนหนึ่งฝั่งซ้าย แลนสองฝั่งขวา มี ยู เอส บี พอร์ต แล้วก็ช่อง Reset สำหรับ Reset Password Admin นะครับ มีพัดลมสองตัว ผมจะใช้ร่วมกับ Hard Disk Seagate รุ่น Iron Wolf นะครับสำหรับ Hard Disk รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสำหรับ NAS โดยเฉพาะที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ในราคาไม่แพงประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Hard Disk รุ่นนี้ที่ผมซื้อก็จะเป็น สี่ เทราไบต์นะครับ สี่ ลูก คิดว่าจะทำเป็น RAID ห้า ก็จะเหลือ สาม สี่ สาม ก็ประมาณ สิบสอง เทโดยเฉลี่ยครับ แต่อาจจะไม่ถึงนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะครับ ในการถอด bay ฮาร์ดดิสก์ทั้ง สี่ ออกมาใส่ตัวฮาร์ดดิสก์สี่ก้อนนี้นะครับ ให้คุณใช้ประแจตัวนี้ที่เขาแถมมานะครับ จะมีบากอยู่ ถ้าเกิดว่าหันไปที่ สามนาฬิกาก็คือเปิดนะครับ ถ้าเกิดคุณจะปิดนะ ก็คือหันด้านลงแบบนี้ ถ้าเกิดหันไปที่ สามนาฬิกาแบบนี้เขาเปิดอยู่ คุณสามารถงัดแบบนี้ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางฝั่งซ้ายตัวเนี้ยที่ผมปิดลงมา หกนาฬิกานะครับเขาเปิดไม่ได้ก็จะงัดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคุณต้องบิดมาที่ สามนาฬิกาก่อน อ่า แล้วก็งัดออกมา แบบนี้พร้อมกันนะครับ แล้วก็ถอดออกมาเพื่อใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ ทั้ง สี่ ก้อนนะครับ ผมพยายามหานะครับว่าเขาจะมีเขียนตัวเลขบอกไว้ไหมว่า bay ไหนของฮาร์ดดิสก์ลูกที่เท่าไหร่ ก็ยังไม่เจอนะครับว่าเขาเขียนไว้ตรงไหน แต่ก็จะมีตัวเลขที่อยู่ด้านหลังตัวนี้แต่มันเหมือนกันหมดเลย ไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ทางฝั่งตัวนี้ก็เป็นไฟเฉยๆ แต่จะมีบอกนะครับว่าฮาร์ดดิสก์ลูกที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ตรงนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ มันควรจะบอกว่าเวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยฮาร์ดดิสก์ตัวไหนควรจะเป็นเบอร์เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น ในการใช้งานคุณควรจะมีตัวเลขติดเอาไว้ที่ตัวฮาร์ดดิสก์ด้วย หรือจำ serial ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีบอกนะครับ มี สอง กับ สาม อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ เท่าที่ดูมันเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นต้องระวังนะครับ เผื่อถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาเพื่อทำอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะใส่กลับไปยังไม่ครบอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจจะมีปัญหาทีหลังหรือเปล่านะครับ ในการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ เขาจะมีเขียนเอาไว้ตรงนี้ว่า pull แปลว่าดึงขึ้นนะครับ งัดขึ้น ก็งัดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เขาออกแบบมาให้ใส่ง่ายเหมือนกันนะ ไม่ต้องมีขันน็อต แต่จริงๆแล้วเขามีให้ขันน็อตอยู่แต่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแข็งแรงก็ขันน็อต แต่เท่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ต้องขันน็อตก็ได้นะครับ เมื่อคุณใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าตัวน็อตก็ตรงนะครับ แต่ว่าน็อตที่ว่างไว้ตัวนี้ต้องเป็นน็อตของฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้นะก็จะเหมือนกับรุ่น ดี เอส สองสองศูนย์ เลย ซึ่งขันน็อตไม่ได้นะครับสำหรับน็อตที่แถมมาในกล่องตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวเล็กนะครับ เกลียวละเอียดมาก จะไม่สามารถใช้กับฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้ได้นะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์ของ Seagate เนี่ยจะเป็นน็อตรุ่นใหญ่เกลียวหยาบนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ให้คุณใส่ตัวขาประกบเนื่องจากว่าตัวนี้เขาจะมีเดือยแบบนี้ครับ เดือยค่อนข้างยาวนะ มาเสียบเข้าไปในตรงนี้อยู่แล้ว เวลาที่เราดึงฮาร์ดดิสก์เข้าออกก็จะมางัดทำให้มันล็อกเป็นสลักเรียบร้อยพอดีนะครับ ในการสวมก็กดเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ กดเข้าไปแน่นๆนะครับอ่าก็จะมีดังแก๊กเพื่อลงล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ อีกทีนึงนะครับ เราสวมเข้าไปตรงๆนะ เพื่อให้สลักเขาจิ้มลงไปนะครับ ลองดูชัดๆอีกทีนึงนะครับ สลักลงไปแล้วเรียบร้อย โอเค กดลงไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ ก็เอาไปเสียบกลับได้เลย ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ พร้อมที่จะใส่เข้าไปใน NAS นะครับ มาดูในตัว NAS บ้าง ดูใกล้ๆนะครับสำหรับตัวนี้สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ สี่ ลูก ก็จะมีช่องเสียบด้านหลัง สี่ ช่องนะครับ สี่ bay หลังจากนั้นก็ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันจะสามารถใส่แรมได้ ปกติแล้วตัวแรมเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้ยี่ห้อ Synology แต่ผมก็มีการทดสอบไปแล้ว สอง ตัวนะครับ ผมสามารถใส่ตัว สิบหก กิกได้ แล้วก็ใส่ตัว แปด กิกได้กับ ดี เอส สองสองศูนย์ ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ผมทดสอบไปแล้ว แต่ว่าที่ผมทดสอบเนี่ยจะเป็นแรมของ HyperX เป็น ซี แอล สิบห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะใส่ได้ไหม แต่ว่ามีหลายๆท่านบอกว่าใส่ ซี แอล เบอร์อื่นแล้วมันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ลองตัดสินใจลองทดสอบก่อนนะครับ ไปที่ร้านให้เขาทดสอบก็ได้นะ แต่ผมลองซื้อมาแล้วของผมเนี่ยได้ทั้งคู่นะครับ มาใส่ฮาร์ดดิสก์กันทีละลูกนะครับ ให้เปิดตัวนี้ออกมา ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เปิดก่อนนะ งัดเลยแบบนี้ ในแต่ละ bay นะครับ ด้านล่างตัวนี้จะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วว่าเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ที่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ตัว bay ฮาร์ดดิสก์กรอบด้านข้างเนี่ยไม่มีเบอร์นะ คุณจะต้องทำสัญลักษณ์เองนะครับ หรือไม่ก็จด serial number ของฮาร์ดดิสก์เอาไว้ เผื่อวันใดวันหนึ่งต้องถอดออกมาหมดเลยนะครับ แต่ปกติก็เขาจะสามารถเสียได้หนึ่งลูกตาม RAID ห้า ที่ผมจะเซตนะครับ มีการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้คุณวางตรงๆ แค่นั้นก็พอนะครับ ค่อยๆกดเข้าไปให้สุดนะครับ ตัวนี้จะไปงัดอยู่ด้านบนนี่นะ เขาจะงัดขึ้นมาแล้วก็ดันฮาร์ดดิสก์เข้านะครับ เข้าไปอีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด อ่า เข้าไปละนะครับ หนึ่งลูก เสียบเข้าไปให้สุดก่อนนะครับ ลูกที่สอง โอเค ลูกที่สาม อ่าครับ พอเริ่มคล่องมือแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ค่อยๆทำไป โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ NAS เราก็มีฮาร์ดดิสก์ที่ประกอบเข้าไปแล้ว สี่ ลูกนะครับ ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นการ Initial เพื่อเริ่มต้นใช้งานเท่านั้นเองนะครับ การ Initial เริ่มต้นใช้งานก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แต่ว่ามันต้องมีขั้นตอนเพื่อหา ไอ พี ของ NAS นะครับ อะแดปเตอร์ของ Synology ก็ จะมียี่ห้อ Synology อยู่นะครับ Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่แหละ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ส่วน Output สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เก้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ของ Synology จะมีไฟสี่ขานะครับ หันให้ถูกด้าน แล้วก็เสียบกับไฟบ้านเข้าไปนะครับ จะมีบากของตัวปลั๊กอยู่นะครับ ให้หันไปทางขวาแบบนี้นะครับ ในการเสียบ โอเค เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็เราจะเสียบแลนที่พอร์ตหนึ่งนะครับ ไปหาเราเตอร์ แล้วก็เสียบแลนเข้ากับพอร์ตแลนที่หนึ่งของ Synology นะครับ จริงๆแล้วถึงเวลาใช้งานควรจะเสียบทั้งสองแลนนะครับ เพื่อ redundant ด้วย แต่ว่าในการตั้งค่าตอนแรกก็เสียบแค่พอร์ตเดียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเสียบไฟกับเสียบแลนเท่านั้นนะครับ การเปิดใช้งานก็เพียงแค่กดที่ปุ่มเปิดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ ค้างเอาไว้สักครู่ประมาณ สองถึงสาม วิเท่านั้นเอง เขาก็จะเริ่มบูตขึ้นมานะครับ จนเข้าไปเรื่อยๆ ให้สังเกตที่ไฟสถานะ จะมีไฟสถานะก่อน แล้วก็มีไฟดิส สี่ก้อนนะครับ ตอนนี้เขากำลังบูตอยู่ จริงๆแล้วตัว ดี เอส เอ็ม เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็เวอร์ชันใหม่ๆกว่านั้นเขาทำได้ดีนะครับ เราสามารถตั้งความเร็วพัดลม ตั้งสถานะไฟ ปิดไฟ หรือทำอะไรได้เยอะแยะเลยตามที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ลองเข้าไปดูการตั้งค่าได้ มีเพียบเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เอา NAS ใหม่มาทำให้ดูเป็นรุ่นสำหรับองค์กรนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะขึ้นมาแล้วครับ กำลัง Initial อยู่นะครับ เราจะไม่เห็นจอใดๆทั้งนั้น เราจะรอเข้าผ่านหน้าเว็บอย่างเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ เจอแล้วว่ามีดิสขึ้นมาทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟติดหมดเลย ในระหว่างนี้หวังว่าจะไม่มีอะไร เราก็ล็อกตัวฮาร์ดดิสก์เลยครับ หมุนไปที่ หกนาฬิกาหมุนจาก สามนาฬิกานะครับ ถ้าเทียบกับนาฬิกาก็คือเลขสามหมุนไปเลขหกนะครับ หมุนเหมือนปิดสวิตช์นะ หมุนเหมือน ปิดขวดน้ำนะครับ แต่ปิดนิดเดียวประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเราไปสแกนหา ไอ พี ของ NAS ตัวนี้กัน แล้วเราจะได้ติดตั้ง ดี เอส เอ็ม เจ็ด นะครับ หลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลดโปรแกรม Synology Assistant ไอคอนแบบนี้มาจากเว็บ Synology นะครับ มา install ลงที่เครื่องโน้ตบุ๊กหรือเครื่อง พี ซี ก็ได้ แล้วเครื่องนั้นจะต้องต่อ แลนเดียวกันกับตัว NAS นะครับ ไอ พี ชุดเดียวกันด้วยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วก็เปิดครับ หลังจากที่เปิดเขาก็จะควานหาตัวอุปกรณ์ Synology ใน network เดียวกันที่เป็น ไอ พี วง เจ็ด นะครับ คุณสามารถที่จะกด Search ได้แบบนี้เขาก็จะเจออุปกรณ์ของผมที่อยู่ในระบบเครือข่ายนะครับ อยู่ในแลนเดียวกันเจอแล้วครับ ดี เอส สี่สองศูนย์ มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่แจกออกมาจาก Synology Router นะครับ ก็คือตัวนี้เองเป็นคนแจก ไอ พี วง เจ็ด มานะครับ ตอนนี้ได้ เจ็ดจุดหนึ่งหกแปด โอเคนะครับ กด Connect นะ หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกโอเคนะครับ หลังจากที่เปิดก็จะขึ้นมาแบบนี้ มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เรามาตั้งค่าใหม่ ในการตั้งค่าก็จะขึ้นมาแบบนี้ทุกๆเครื่องนะครับ ไอ พี ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเจ็ดจุดหนึ่งหกแปด นะครับ ซึ่งเขาก็จ่ายออกมาจากตัว ดี เอช ซี พี นั่นเอง พอร์ต ห้าพัน นะครับ ตัวนี้มาเองอยู่แล้วผ่าน Synology Assistant กดเข้าไปเลยครับ ติดตั้ง DiskStation Manager ดี เอส เอ็ม นะครับ เขาก็ลองค่อยๆอ่านก็ได้ครับ ติดตั้งด้วยตัวเอง ตัวนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดมาติดตั้งแบบ manual ติดตั้งเดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์เลยครับ โอเค ข้อมูลทั้งหมดในฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะถูกลบออก โอเค เข้าใจครับ ตกลง ง่ายไหมครับ ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ที่เขาออกแบบมาให้ก็เหมือนเหมือนครบเลยครับสำหรับ NAS ยี่ห้อนี้นะครับ ในการติดตั้งก็ปล่อยให้เขาดาวน์โหลดออนไลน์ แล้วก็ทำการติดตั้งลงบนตัวดิสก์แล้วก็เราค่อยไปแบ่ง partition ใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเริ่มต้นก็ปล่อยไว้แบบนี้จนเขาติดตั้งเสร็จนะครับกำลังเสร็จสิ้นการติดตั้งแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเริ่มระบบใหม่น่าจะเป็นการรีบูตตัว NAS นะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ เก้า นาที แต่จริงๆก็ไม่ใช่เต็มๆนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งปื๊ดไปแล้วก็จบเลยนะครับโอเค มาแล้วครับ ตอนนี้ ดี เอส เอ็ม เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นเลยก็ได้ หรือจะดูว่ามีอะไรใหม่ก่อนก็ได้นะครับ ผมเริ่มต้นเลย เขาจะให้ใส่ชื่อตัวอุปกรณ์เหมือนชื่อ Computer Name ครับ แล้วก็บัญชีผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็รหัสผ่านยืนยัน ผมจะใส่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนเป็น NAS ดี เอส สี่สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ Backup Admin รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดถัดไปก็ได้ หรือจะอนุญาตให้ Synology เก็บข้อมูลเราเก็บรวบรวม ไอ พี และก็ข้อมูลอื่นด้วยก็ได้นะครับ ก็ถัดไปเลยครับ โอเค ก็เลือกอันสุดท้ายครับ โดยแพ็กเกจบางตัวที่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องติดตั้งนะครับ เราติดตั้งแพ็กเกจด้วยตัวเองว่าเราอยากติดตั้ง service ตัวไหนอะไรพวกนี้ครับ ไม่ต้อง auto นะครับ สำหรับหน้านี้เป็นเรื่องของการอัปเดตตัว Synology NAS ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี เอส เอ็ม Patch อะไรพวกนี้นะครับ ให้เลือกเป็นแจ้งเตือนฉันเมื่อมีอัปเดตนะครับ ไม่ต้องติดตั้งบางทีเขาอาจจะ reboot หรืออะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจ manual ดีกว่า เรามีแจ้งเตือนมาค่อยอัปเดตนะครับ ฉันจะติดตั้งตัวเองแล้วก็ถัดไปครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการสร้างบัญชี Synology เพื่อล็อกอินเข้าไปดูพวก serial พวกประกันอะไรพวกนี้ครับ บนเว็บนะครับ คุณสามารถกด ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็ ข้ามก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าอีกทีนึง โอเค ข้ามก่อนนะครับ หลังจากนั้นการวิเคราะห์อุปกรณ์จะให้ Synology เก็บข้อมูลไหม จริงๆก็เก็บก็ได้ครับ เข้ามาแล้ว นี่เป็นหน้าจอใหม่ล่าสุดของ Synology ดี เอส เอ็ม เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เขาก็จะมี wizard มาให้บอกว่าต้องการสร้าง pool แล้วก็ Volume สำหรับเก็บข้อมูลเลยหรือเปล่านะครับ เราเข้ามาเริ่มต้น เลือก RAID ครับ คุณสามารถเลือกเป็น traditional ก็คือเป็น RAID เวอร์ชันเดิมๆก็ได้ หรือจะเลือก Synology RAID ก็ได้นะครับ เอส เอช อาร์ เอส เอช อาร์ สอง นะครับ แต่ว่าผมมาชอบตัว RAID ห้า ธรรมดานี่แหละนะครับ มันดู basic ดี นะครับ เขาจะบอกเรื่องของความสามารถในการเสียของฮาร์ดดิสก์ได้ก็คือหนึ่ง นะครับ ต้องเหลือสามลูกอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ใส่เป็นข้อความอะไรก็ได้นะครับ pool หนึ่ง ก็ได้นะครับ ง่ายดี ถัดไปครับ เราเลือกฮาร์ดดิสก์ ทั้งสี่ลูกเลยนะครับ ใส่ใน pool ได้ความจุประมาณ สิบจุดเก้า เทราไบต์นะครับ ถัดไป หลังจากนั้น เขาก็จะมีการแจ้งการจัดสรรว่า pool ตัวนี้จะเอาพื้นที่ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ ปกติแล้วเลขตรงนี้ควรจะใส่เป็นเลขฐานสองนะครับ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ก็ประมาณนี้ ผมจะใส่ประมาณ สี่ เทก็คือ สี่ศูนย์เก้าหก นะครับ ค่อยไปปรับเปลี่ยนเอาภายหลังนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่เป็น Volume ที่ หนึ่ง ก็แล้วกันแบบ basic มาก ๆ เลยนะครับ ถัดไป แล้วจะเลือกแบบไหนก็แนะนำครับ เขาเลือกแบบด้านบนก็ข้ามเลยครับ ถัดไป pool หนึ่งนะครับ volume แรก volume ที่ หนึ่ง ชนิดการเก็บข้อมูลนะครับ ก็โอเค apply เลยครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะดูงงๆหน่อย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น apply ครับ ปรับใช้ ข้อมูลจะถูกลบนะครับ โอเค ตกลง ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมฮาร์ดดิสก์เท่านั้นนะครับ เราตัดมาบางส่วนประมาณสี่เทราไบต์เพื่อที่จะเป็น volume หนึ่งให้สามารถ access ได้ก่อนนะครับ ส่วนการปรับแต่งคุณสามารถเข้าไปภายหลังได้ ไปในตัว Storage Manager แล้วก็ไปในตัว Control Panel Setting แล้วก็ไปสร้าง User อะไรพวกนี้ภายหลังนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมทำคลิปเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอนรีวิวตัว ดี เอส สอง สอง ศูนย์ Plus นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย โอเค มาแล้วครับ คุณสามารถไปที่วิธีใช้ได้ โอเค ตกลงนะครับ ตอนนี้ตัว Hard Disk สามจุดหก เทราไบต์ปกติทุกลูกนะครับกำลัง Optimize อยู่นะครับเขากำลังจัดสรรกำลังเตรียมพื้นที่นะครับ คุณสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ ไปดูที่ Volume หนึ่ง ด้านล่าง ถ้าไปดูที่ Hard Disk แต่ละก้อนนะครับ ก็ปกติดีนะครับ มีขนาดบ่งบอก มีข้อมูลนะครับ สามารถเข้ามาดูอุณหภูมิได้ ดูเฟิร์มแวร์ของฮาร์ดดิสก์ได้แต่ละลูกนะครับ มาไล่ดูนะ แล้วดู volume ดู pool ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยครับ ก็เขากำลัง format กำลังเตรียมพื้นที่ RAID อยู่ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ จนเสร็จนะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งทำอะไร เบื้องต้นภาพรวมโอเคครับ ตอนนี้ใช้อยู่ทุกลูก ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น Storage Manager นะครับ คุณสามารถเข้ามาที่เมนูต่างๆได้ แล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจเพิ่มได้ ตามที่ต้องการใช้งานนะครับ แพ็กเกจทั้งหมดจะอยู่ในนี้มีเพียบเลยนะครับ ผมมีรีวิวเอาไว้ค่อนข้างเยอะเช่นกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องเข้ามาที่แผงควบคุมหรือ Control Panel นะครับ เพื่อมาตั้งค่า User มาตั้งค่าไฟล์ Service มากำหนด Permission นะครับ รวมทั้งการตั้งค่าต่างๆ สถานะออนไลน์ไฟอะไรพวกนี้นะครับ การติดตั้ง ดี เอส เอ็ม เจ็ดจุดหนึ่ง ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะสามารถเข้ามาใช้งานตัว NAS ตัวนี้ได้นะครับ ล็อกอินเข้ามาใช้งานได้แล้วค่อยไปปรับตั้งค่าอย่างอื่น ในการใช้งานเบื้องต้นสิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เบื้องต้นนะ ให้คุณมาดูที่ ไอ พี address นะครับ เพื่อให้สามารถเข้ามาใช้งานได้ในลำดับถัดไป ก็ให้เข้ามาที่ตัว Network ครับ เข้ามา Control Panel นะครับ จะเห็นหน้านี้ หลังจากนั้นก็มาที่เครือข่ายครับ Network ถ้าเกิดไม่ชินเมนูก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนภาษาก็อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตัวเราก็มาเลือกภาษากำหนดการแสดงผลได้นะครับ เพื่อให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งค่าระบบสามารถที่จะเลือกเป็น English ได้ก็บันทึกครับ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ จะมีการ refresh นิดนึง โอเค เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่ Control Panel แล้วก็มาที่ Network นะครับ Network หลังจากที่เข้ามาตรงนี้ให้คุณมาเช็คที่ LAN นะครับ LAN หนึ่ง เสียบอยู่ ตอนนี้ LAN เป็น ดี เอช ซี พี ให้คุณเปลี่ยน Edit เป็น Fix ไอ พี ให้เรียบร้อยนะครับ กำหนด Fix ไอ พี เบอร์ใหม่ ที่คุณคิดว่าจะให้เป็น ไอ พี ถาวรนะครับ ตอนนี้รับ ดี เอช ซี พี มาเป็น หนึ่งหกแปด ก็กำหนดตรงนี้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใช้เบอร์ ไอ พี เบอร์นั้นตลอดไป พร้อมทั้งเสียบ LAN สอง ครับ เสียบ LAN สอง เพื่อที่จะ assign ไอ พี อีกเบอร์หนึ่งให้เขา แสดงว่า NAS ตัวนี้จะมี สอง ไอ พี นะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจการตั้งค่าเพิ่มเติม การตั้งค่า User การตั้งค่า Service ต่างๆ รวมถึงการตั้งค่า Security นะครับ ให้คุณกลับไปดูคลิปที่ผมรีวิว ดี เอส สอง สอง ศูนย์ Plus เอาไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับสำหรับกรณีที่ต้องการที่จะดูเรื่องความปลอดภัย เรื่องของการตั้งค่าไฟล์ Service เรื่องของ Install Service ต่างๆ ที่จำเป็นก็อยู่ในช่อง YouTube หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีความต้องการในการให้ช่วยดูแลนะครับ ทางไอทีประจำบ้านก็มี service ติดต่อหลังบ้านได้ที่ Facebook Chat นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ